แหมโอ้ยสวยมากพี่น้องเอ้ยงามหลายเอ้ย พี่น้องจ๋าหมูเจ้าเบิงค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวัสดีแน่ป่าอีกแล้วจ้าพาเขาป่าเก็บเห็ดอีกแล้วเก็บเห็ดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพาหาเก็บเห็ดนางรมเห็ดหูหนูแต่ว่าก็สิเน้นเห็ดนางรมเนาะจ้ะเนาะเห็ดหูหนู มันต้องปีนเขาให้มาดามทำใจก่อนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ย่างมาพอแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเบิ่งหลายรอบแล้วรอบนี้ขึ้น แต่ว่าสิสิมันกะบ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินสิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บเลยเด้อ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เก็บมื้อนี้เฮาสิบ่ได้เก็บเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าเฮาต้องฝากเก็บเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าไปไปรับชมด้วยกันเลยจ้าหมานหมานแล้วพ่อแม่พี่น้องจ๋าหมานแล้วจ้า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ต้องเก็บแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่เก็บแล้วเฮาสิบ่ได้เก็บเด้อจ้ะเราต้องเก็บแล้วไม่ได้แล้วเราต้องเก็บแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะต้องเก็บนี่ แล้วก็นี่อีกเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าค้อนนี่นี่แพทย์ชวดทุกปีเลย ก็แพทย์สิว่าแพทย์ต้องเก็บแล้ว นะนะ ข้างในนะมีบ่ปกติ เพิ่นขึ้นแบบว่าหอดข้างในเลยเด้อ นี่ แต่ว่าเฮาก็สิเลือกเก็บเอาดอกใดที่มันพอเก็บได้นั่นล่ะ เนาะจ้ะเนาะนี่ ก็หลายอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ เก็บแล้วแพทย์สิลวก สิลวกใส่ฟรีซไว้สิเอาไว้ถ้ากลับไทยไปให้ ญาติพี่น้องเด้อจ้ะเด้อให้แม่ให้ญาติได้กินนำ ดอกน้อยๆตากแห้ง โอ้ยตากก็บ่อยากตากปานใดเดี๋ยวให้เบิ่งก่อน มันสิพอตากบ่ ตากแล้วย่ามัน ย่ามันบ่แซ่บนะแหม แซ่บคือเก่าล่ะแต่ว่าเห็ดดำก็ยังแซ่บเนาะ เลือกเอาแต่อันดอกอ้อยนั่น เฮ้ยจะแม่นอยากหล่นแท้เนาะ เจ้าก็ได้ นี่ดอกน้อยๆเพิ่นนี่ก็เอาไว้ก่อนเก็บ เก็บเลือกเก็บเอาเฉพาะที่มันพอเก็บได้ก่อนเนาะ ได้กินเห็ดอ่อนๆแล้ว ลวกมื้อนั้นหนึ่งจิ้ม ใส่ละ แซ่บคักโอ้ มันสิมื่นเด้มาดาม นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ยสวยงามนะคะ มา เก็บเลยจ้ะ จะสิไปเอาดอกที่แพทเห็ดหล่นเมื่อกี้อยู่เด้อ นี่ เห็ดมันก็สิบ่ทันใหญ่แหละ โอ้ยเห็ดรุ่นเดียวกันใส่เดียวกันเบิดเลยพี่น้องที่ไปเห็นเห็นไว้เนาะ ที่มาดามไทยทายให้เบิ่งไง เห็ดใส่นี่ทั้งนั้นเลยแบบใส่น้อยๆ หันใหญ่ก็ใหญ่พร้อมกัน เก็บบ่หวาดบ่ไหว ทำเพิ่นใหญ่ดอก โอเคนี่งาม จ้ะสวยๆอ่อนๆกำลังแสบเลย หลาย หลายเติบ ใส่น้อนี่นะ เห็นแล้วจ้ะเห็นแล้วนี่ อื้อ นี่ เปียเบิ่งดอกน้อยๆแล้ว สุดยอดเนาะ ดอกน้อยๆสุดยอดความหลายไหม มามาเก็บกันเลย เก็บเลยจ้ะก่อนที่เราจะไม่ได้เก็บเนาะ น้ำน้ำตัวนี้นี่ขั้นศักดิ์สิทธิ์เลยเด้อ ท่านคนแพ้นะ มาดามแพ้ <laughs> เป็นช่อเป็นช่อเลยจ้ะ พาเขาป่าหมานหมานอีกแล้ว นี่ นี่ โอ้ย เอาแต่พออันนี้ล่ะ ดอกน้อยๆก็จงไว้เนาะ น้อยหลายก็จงไว้ เอาแต่กลุ่มนี้กลุ่มนี้บ่เอาดอก เอาช่อนี้ช่อเดียว นี่ มันใหญ่ได้อีกอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ โอ้ยถือแล้วแล้วตัวนั้นเอามานำนี่ หมานแล้วเนาะพี่น้องจ้ะนี่ เห็ดนางรมอ่อนๆของเฮา ได้กินเห็ดนางรมอ่อนๆแล้ว นี่ ได้กินแล้วซิมแล้วแซ่บแล้ว <laughs> จงไว้ตัวนั้นจงไว้ มีอีกบ่คะ จงไว้หลายเติบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งใหม่เหลือบ่เหลือกะมาคอยมาว่ากันใหม่เนาะจ้ะเนาะนี่เขาได้เก็บแล้วฟินแล้ว โอ้ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าโอ้ยดีใจดีใจ ดีใจที่สุดในโลกตื่นเต้นมาพี่น้องเจอเห็ดอิโนกิ มึงติล่ะงามบ่ เห็ดอิโนกิสวยๆป๊าด โอ้โหพี่น้องลำไยสมบูรณ์แบบ เต็มที่แล้วนะ เนี่ย มื้อนั้นที่แพทย์ไปพอมันน้อยๆนึง ป๊าดขอชมความงามก่อนเด้อเป็นกอเป็นกอเลยพี่น้องจ๋า โอ้ยเป็นกอเป็นช่อเลยจ้ะ หันมาว่ามัน แนมเห็นไหมโอ้ยสวยมากพี่น้องเอ้ยงามหลายเอ้ย ชื่นชมความงามก่อนเดี๋ยวสิพาเก็บมานะ ชมอุ้ยมึงติล่ะ อือหือ เห็ดอิโนกิ เก็บเก็บน้ำกันได้อจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนเด้อพี่น้อง ตั้งกล้องเดี๋ยวสิโจมเอาดีๆเห็นไหม ตั้งกล้องเดี๋ยวพาโจมเอา ขากล้องก็ได้ให้บ่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ พี่น้องจ้าอย่าล้มเด้อขากล้องเอ้ย ห้ามล้มนะจ๊ะ มาบัดนี้ <laughs> พี่น้องเอ้ย ใหม่มันค่าใหม่อยู่เนี่ย เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมาดามสิพาโจมออกมาเด้อ พี่น้องจ๋านี่ โอ้โห อุ้ยสวยสมบูรณ์แบบแห้งพวาน พี่น้องจ๋า นี่ละเห็ดอิโนกินะคะ เบิ่งเด้อขาเราสิเป็นสีนี่เด้อ นี่เห็ดอิโนกิ ขาเขาจะเป็นสีนี้นะคะ นี่ขาสิออกเป็นสีน้ำตาลดอกมันสีออกมึนๆถือฝนทางมืนจ้ะ เห็ดอิโนกินั่น นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็ดอิโนกิหรือเข็มทองป่านั่นเองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นเห็ดที่กินได้เด้อแต่ว่าอันเวลามือไม้หัดเก็บต้องดู คู่มือ หนังสือหนังสือเด้อให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องมันมีคู่เหมือนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะก็สิว่าให้ระวังเด้อ เขามีคู่เหมือนเยอะเลยเห็ดที่เป็นสีเหลืองคือกันเนี่ยมีทั้งกินได้และไม่ได้นะคะแต่ต้นนี้นี่ลักษณะเห็ดอิโนกินี่เห็นบ่ขาเราสิเป็นเหลืองๆดอกเพิ่นสิเป็นมึนๆจังซี่พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ถ้าเพิ่นถืกน้ำถืกฝนอันนี้เพิ่นบ่ได้ถืกฝนเนาะเพิ่นอยู่ทางใต้นี่ เพิ่นทางสิเป็นสีเหลืองเข้มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นสีเหลืองเข้มสวยเลย เนาะนี่ นี่มันสิมึนๆจังซี่เห็นบ่เนี่ยลักษณะเพิ่นแล้วก็ นี่ มันสิเป็นลำต้น ลำต้น ลำขาของเพิ่นจะเป็น สีน้ำตาลนะจ๊ะถ้าแก่โตไปก็นี่ก็สิเป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนี่ นี่สีสีของดอกเพิ่นก็สีเหลืองเข้มเลยจ้ะถ้าแก่กว่านี้เนาะโอ้ยดีใจพ่อแม่พี่น้องขออธิบายคักๆก่อนเด้อนี่งามหลายพ่อแม่พี่น้องจ้ะเดี๋ยวเอามีดเอามีดมาตัดขาเพิ่นก่อนนี่มันเกิดในต้นต้นนี้ <laughs> บ่ได้เกิดในต้นต้นนี้เด้อจ้ะเกิดในต้นต้นนี้ ป๊าด เป็นปีแรกที่เจอเห็ดอิโนกิสวยขนาดนี้นะคะ ปกติบ่ได้เจองามขนาดนี้เด้อพี่น้องจ้า มาดามบ่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะ ปีแรกเลย ตัดตัดขาแล้วไว้ เป็นเสือเป็นแนวอยู่นี่ ปีหน้าสิมาเบิ่งใหม่อยู่ดอก นี่จ้ะโอ้สุดยอดเลยค่ะอุ้ยไปลงตะกร้าไปซะดีๆอืมสวย เห็ดนางรมก็บ่สู้เด้อมื้อนี้เด้อเห็ดนางรมก็ไม่สู้เขานะจ๊ะ เห็ดนางรม สุดยอดอีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้องนี่ งามเนาะโอ้ย เบิ่งก่อนซองมึงอีกก่อนเผื่อมีอีกเนาะ ส่องดูดีๆนะคะเผื่อจะมีอีกนะคะ เผื่อเรามีเห็ดอิโนกิให้เราได้เก็บอีกเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปไปหลุ่นไปหมานไปหากันต่อเนาะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเห็ดที่แพทย์ว่าโชคดีหลายที่ได้เก็บเห็ดอิโนกิแล้วแล้วก็แพทย์ก็มาเจอเห็ดตัวนี้แพทย์จะได้เปรียบเทียบให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะนี่แต่ว่า ลักษณะมันก็เฒ่าแล้วเนาะนี่ มันจะคล้ายมากแต่ว่าดอกตัวนี้ตอนที่เพิ่นพันธุ์ได้เฒ่าแบบเนี่ย เพิ่นสิมี หลังของเพิ่นเนี่ยสิเป็นไข่ไข่รูปไข่ดาวหน่อยนึงแต่ว่ามีหลายๆคนว่ากินได้แต่แพทย์บ่เคยกินเด้อจ้ะแพทย์ก็เลยสิมาเปรียบเทียบแต่ก็บ่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องว่า กินได้หรือไม่ได้แต่แพทย์เลือกที่สิบ่เก็บกินเพราะว่า ลักษณะท่าทางมันคล้ายกันแฮงกับเห็ดเห็ดอิโนกิคล้ายกันกับเห็ดเข็มทองป่าแต่ว่าไม่ใช่นะจ๊ะนี่พ่อแม่พี่น้องเสียดายมันเฒ่าแล้วแพทย์สิเปรียบเทียบให้เบิ่ง นี่มันเฒ่าแล้วลักษณะการเกิดของเขาก็คล้ายๆกันมากเลยพ่อแม่พี่น้องจ๊ะเพียงแต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่เห็ดอิโนกิเด้อจ้ะเด้อมันบ่แม่นเด้อนี่พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย นี่คือเห็ดอิโนกิ ของเฮา ลักษณะเห็ดอิโนกิจะเป็นแบบนี้ นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันคล้ายกันแห้งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้ดีๆเด้อจ้ะมันบางเทื่อน่ะนะ แต่ว่ามาดามนี่ถึงสิเก็บเห็ดประจำถ้าไม่มั่นใจแพทย์บ่เก็บกินเด็ดขาดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องแต่มีหลายๆท่านมันอาจจะเป็นโตเดียวกันหรืออาจจะคนละโตบัดนี้นี่แพทย์เกิดอาการบ่มั่นใจแพทย์ก็เลยบ่เลือกที่สิบ่กินเด้อจ้ะแต่ว่าต้นนี้เห็ดอิโนกินี่เฮาเคยกินแล้ว แล้วเฮาก็มั่นใจลักษณะของเพิ่นแล้วก็มันแม่นเห็ดอิโนกิเฮาก็เก็บเฮาก็เก็บแล้วก็เอาไปกินได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่ล่ะ ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องมือใหม่เด้อจ้ะเด้อนี่แต่อันไอเห็ดที่เปรียบเทียบเมื่อกี้อาจจะบ่ชัดเจนมันเฒ่าแล้วเนาะคันว่าคันเจอ คันเจอแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอาจจะเห็นในคลิปแพทถ้าติดตามแพทตลอดอาจจะเห็นเนาะจากความแตกต่างที่แพทเคยบอกให้ฟังไปไปหาไปลุ้นกันต่อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งเห็ดหางไก่งวงนำกันเขาสวยมากเลยเนาะนี่ พ่อแม่พี่น้องจ๋าเขาป่ามันดีจังซี่ล่ะ ได้เก็บแน่บ่ได้เก็บแน่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่านี่ได้เบิ่งเห็ดหางไก่งวงเห็ดนั่นเห็ดนี่ มันละงามในหัวใจเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตับๆอยู่ <laughs> สวยงามจ้ะสวยงาม นี่ อ่อนๆตัวนี้ อันอ่อนคักหลายก็เก็บบ่ออก <laughs> มันดึงบ่ออกพี่น้อง <laughs> นี่แต่แพทก็บ่ได้ตั้งใจสิเก็บปานใดดอกเห็ดหางไก่งวงเนาะนี่ แต่เป็นเห็ดที่กินได้นะจ๊ะแต่ว่ามัก มักอยากให้เบิ่งน้ำมันความสวยนี่นี่ก็เห็ดคู่เหมือนเห็ดเห็ดอิโนกิที่แพทไทยเบิ่งเมื่อกี้เนาะ เห็ดหางไก่งวงจ้า อันนี้ที่เพิ่นเผาแล้วเนาะ หางไก่งวงเผา ได้ได้อิโนกิอีกจักกอหนึ่งงามๆ พ่อแม่พี่น้องจ้าเสียงสองมาทันทีแจ็คพอตแตกจ้ะพ่อแม่พี่น้องมูเจ้าเบิ้ง มูเจ้าเบิ้งหยังแน่มากแพทนึกว่าแพทฝันไป พี่น้องจ๋ามูเจ้าเบิ้งค่ะ มูเจ้าเบิ้งพูนะ อุ้ยเต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเต็มเลยค่ะเต็มเต็มขอนนี่เลยเนี่ยพูนะ โพดโพบักโม่บักแตงบอพูนะ ปาดเนาะเต็มอีหลีเลยเนี่ย สุดยอดอีหลีเลยพูนะ ปาดติโทบักโม่บักแตง หลายคักหลายแน่เฮ้ย ปาดมึงคักๆดอกน้อยๆเฮาสิจงไว้ก่อนเนาะ ปาดคือบ่ขึ้นอ้อมขอนนี่เลยแน่มาแพทนึกว่าบ่แม่นเอาแนมไปมันโอ้ยมันสาบลาบอยู่มันเห็ดนางล่มตัวนี้เพิ่นว่า ห่วยเขาก็สิเก็บซั่นตัว เอ้ยโพดโพบักโม่บักแตงถ้าก็เคยแบบเจอแบบนี้ต้นไม้เป็นๆได้นี่พี่น้องจ๋านี่คือต้นไม้เป็นๆเด้ ต้นไม้ว่าได้ตายได้นี่พี่น้อง ต้นไม้ยังเป็นๆอยู่เลยจ้ะ มาเอามาเก็บกันเลย <laughs> ไม่พูดมากทำเพลงนะจ๊ะเก็บเลยจ้ะ เก็บเลือกเก็บเฉพาะที่เพิ่นตัวใดที่เก็บได้ก่อนเนาะ ตัวใดที่เพิ่นใหญ่ใส่ใหญ่เต็มที่เห็นไหม ตัวใดที่เฮาพอเก็บได้เฮาก็เก็บ ตัวใดพอจงเฮาก็จง จงไว้ก่อน เฮ้ย ตั้งหามุมตั้งกล้องก่อนเด้อ ใจเย็นๆเด้อพี่น้องจ๋า ใจเย็นๆนะ อย่าเป็นวัยรุ่นใจร้อนนะฮะ ย่านพาหมู่เจ้าหัวขวมซะเด้ เรื่องของเรื่อง เจ้า เจ้าอย่าหัวขวมนั่นนะ เห็นบ่ เฮ็ดว่าละตัว สิพาหมู่เจ้าหัวซักหัวขวม ใส่ล่ะ กลับไปจุดเดิมเดี๋ยวนี้ กลับไป เออ นี่ โอเค อืม มาบัดนี้ <laughs> ค่อยๆเก็บไปนี่ล่ะ เห็นอยู่ดอกเนาะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ สุดยอดเลย มื้อนี้คือสิหมานคักแท้ หมานทั้งเห็ดนางรมทั้งเห็ดอิโนกิ เห็ดนางรมก็สวย อิโนกิก็สวยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ เฮ้ย โผดโผ เห็ดนางรมอันช่วงนี้มันสิเป็นสีนี่ล่ะ นี่ เห็ดนางรมหน้าหนาวเขาสิเป็นสีนี่ล่ะ ส่วนใหญ่เนาะ เขาจะเป็นสีนี้ล่ะจ้า มื้อนี้งามคัก ได้เก็บเห็ดงามๆแล้ว อุ้ย นี่แม่เป็นตับๆอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดสิเอาได้พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ใจเย็นๆนะคะ นี่ เฮ็ดจั่งสิเอา เก็บเอาที่เพิ่นอันนี้ก่อน นี่ถ้ามันอยู่ต่ำๆจั่งซี้มันตั้งกล้องเก็บได้อยู่แล้ว เห็นบ่ งามหลาย สวยมากค่ะพี่น้องค่ะ อยากให้น้าได้กินเด้ ละอ่อนซ่อนเห็ด เดี๋ยวสิเก็บแช่ช่องฟรีซไปให้เลาดอก สิ แช่สดๆนี่ล่ะ อัน โอ้ย บ่แม่นสิลวกแล้วก็แช่จ้ะ บ่แม่นแช่สดๆ ลวกแล้วก็แช่ พู้นน่ะ โอ้ย ไปถืกดอกน้อยแล้วแหมพี่น้อง ไปถืกดอกน้อยเพิ่น บ่เป็นหยังเนาะ เอาอีกจักหน่อย นอกนั้นก็สิจงไว้ มันใหญ่ก่อนค่อยมาเอา โอ้ย เอามุนเละเบิดเลย มันน้อยคักหลายเนาะ ตัวนี้สิเอายากเติบอยู่เด้นี่ นี่ นี่ เนี่ย เราสิใหญ่บ่ได้เด้นี่พี่น้อง พอเราถืออิหยังฮู้บ่ โอ้ย คันสิตัด มีดข่อยสิคมบ่ล่ะ คันข่อยตัดตัวนี้ งาตัวนี้ออก บ่ได้ ตัดบ่ได้พี่น้อง เอา เอาตัวนี้ออกก่อนเนาะ นี่ เออ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิใหญ่บ่ได้นี่ เอาออกแล้ว คมอยู่ คมอยู่ เพีย เอาออกมาซะ เดี๋ยวเราสิใหญ่บ่ได้ โอเค นั่นใหญ่ได้แล้วนี่ มันค่า มันค่ากกใหม่อะนะ ก็สิว่า เห็นบ่ล่ะพี่น้องจ๋า เห็นอยู่ดอกเนาะ เอ้ย เออ เห็นอยู่ ค่อยๆทนุถนอมเก็บสุดๆแล้วเด้อนี่ อืม พู้นน่ะ อุ้ย เห็นนำอยู่บ่ล่ะ อืม เอาช่อเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาช่อใหญ่เด้อ อืม ช่อใหญ่ งามคักงามแน่ งามบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ อุ้ย เดี๋ยวคอยเบิ่งในกระตาอีกรอบหนึ่ง มันจะให้ดูดอก อืม อืม ไป โอ้ จัดแจงก่อนพี่น้อง จังว่าตัด ยังเหลือเศษขยะอยู่นี่ มาดามเมื่อกี้ตัดบ่เรียงบ่หล่อน โอเค เดี๋ยวเราไปเฮ็ดความสะอาดอีกรอบหนึ่ง อืม อุ้ย อ่อนๆทั้งนั้นเลย งามหลาย ตัวนี้สิได้เห็นนำบ่ล่ะนี่ฮะ เห็นอยู่ดอกเนาะ อืม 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 อันต้นนั้นจงไว้เด้อพี่น้อง บ่อยากแตะแล้วแล้ว จงไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวเอาสองสามดอกนี่ก็พอละ อื้อหือ เดี๋ยวให้เบิ่งในกระตาเด้อ แล้วก็สิให้เบิ่งที่ ที่มาดามจงไว้ โอเค งามงามเห็ดงามค่ะพี่น้องเอ้ย มา มาชมเห็ดนำกันเลยจ้ะ น้ำมูกก็ไหลนะคะ ขออนุญาตเช็ดน้ำมูกก่อน เอาอันกระดาษทิชชู่มาอยู่จ้ะ มาเช็ดน้ำมูก อากาศมันเย็นน้ำมูกไหลเป็นธรรมดาจ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้องมา เดี๋ยวมาดามสิให้เบิ่ง ที่มาดามจงไว้ นี่ เดี๋ยวเรามาเก็บกัน เบิ่งติล่ะพี่น้อง พู้นนะ เฮ้ย นี่ เหลือหลายอยู่ เหลือหลายอยู่ หันเล่าใหญ่เด้อ นี่ ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นี่ งามงาม เห็ดนางรมอ่อนๆสวยๆ คู่กับเห็ดอีโนกิสวยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ถือว่าหมานละเด้อเนาะถือว่าหมานแล้ว นี่จ้ะสุดยอดความหมานเลยได้ซ้ำนี่ก็ได้พุ่นน่ะเนาะอีสวยงามอลังการอิโนกิเฮาอิโนกิมาอยู่อย่างนี้นะอืมอิโนกิขึ้นมานี่อิโนกินี่ชื่อเจ้านะมันอาโนเนะค่ะอิโนกิทากะละ <laughs> นี่สวยๆจ้ะสวยงามเนาะสุดยอดเลยจ้ะอันนี้เป็นเห็ดนางรมสีทองเด้อมาดามบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อมาดามว่ามันบ่แซ่บคือกันกับเห็ดนางรมอันธรรมดาเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื่นมันมื่นมันเมือกมันมันบ่น่ากินน่ะแหมมาดามก็เลยบ่บ่เก็บเด้อจ้ะเด้อนี่เห็นบ่พี่น้องมันมันสีสันบ่ค่อยน่ากินปานใดเนาะนี่อีกจ้ะพ่อพี่น้องเบิ่งอันนี้เห็ดหางไก่งวงเด้ออย่าให้เห็นน้ำซื่อๆความงามของเพิ่นน่ะแหมงามคักงามแน่เนาะนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องขอนที่แพทมาเก็บอันเห็นบ่ห้อยแพทเก็บนะพ่อแม่พี่น้องขอนแรกของปีนี้เลยนะแหมนี่มันก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องจ๋าเฮาสิมาเก็บกันเลยเก็บเลือกเก็บเอาเฉพาะที่เพิ่นใหญ่ๆเนาะโอ้ยนี่ช่อนี่ช่อนี่มันใหญ่เอาได้แล้วเนี่ยโอ้เลิศมากค่ะพี่น้องค่ะคุณนะงามหลายนี่โอ้เลิศเลิศจ้ะพ่อพี่น้องคุณนะน้อยๆจงไว้ก่อนเนาะเนี่ยน้อยๆมันก็หลายอยู่ได้ล่ะคุณนะนี่ขั้นแขวอยากหูดเอาเบิดเลยไหมขั้นแขวพ่อแม่พี่น้องจ้าไปคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM แล้วก็ Enjoy Lifestyle in Denmark นะคะพ่อแม่พี่น้องจ้าแล้วก็พี่พี่พึ่งอีสานเดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่โอ้เหลือหลายเหลือหลายพุ่นนะถ้ามันใหญ่นี่เก็บบ่หวาดบ่ไหวนะคะเนาะอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮงๆรวยๆเนาะพุ่นนะดอกน้อยๆเพียบเลยไปละจ้ะคลิปนี้คลิปนี้แบบว่าเฮาหมานแล้วนะพี่น้องสุดยอดความหมานแล้วไปดอกน้อยๆก็เหลือหลายอยู่นี่จ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายนะคะเดี๋ยวๆจัดเห็ดให้มันงามๆก่อนเนาะคลิปนี้มีความสุขแล้วได้เก็บเห็ดแบบฟินๆนะแม่เนาะจ้ะสุดยอดความฟินแล้วนี่อุ้ยโผดโป่งโม่บักแตงนะ